สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นี่นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมสมเด็จสุขโตนะครับ ผมหลังสิงเส้นนะครับ ผมของหลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือนะครับ ผมจังหวัดอยุธยานะฮะปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด นะครับผมนี่นะฮะเป็นพิมพ์เล็กนะพิมพ์ค่อนข้างเล็กนะครับผมอ่ามีจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ มีห้าสีนะครับผม อ่ามีสีครีมนะครับ สีดำ สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียวนะครับผม นี่นะจาก จากที่ทุกท่านเห็นนะครับ นี่เป็นสีครีมนะครับผมอ่าผมเอาสีครีมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะอ่าเป็นพระมาตรฐานนะครับ ผมมีลงในหนังสือนะฮะวัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับผมเนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับผมอ่ามีเนื้อหามวลสารก็อาทิเช่นนะครับ อ่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมเป็นพระผงที่แตกหักนะครับผมอ่าผงปีรันนะครับผงวัดท้ายตลาดนะผงวัดสามปื้มนะครับผมอ่าเราลองมาลงกล้องแล้วก็ชมมวลสารไปด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็มี ผงสมเด็จภูนะครับ อ่าแล้วก็มีผง วัดพระเงินนะฮะวัดปากน้ำ นะครับผม อ่าแล้วก็มีผง ทิพโกษานะครับผมของพระสังฆราชแพรนะฮะ อ่าแล้วก็มีผง เจ้าคุณศรีนะครับ แล้วก็เยอะแยะเลยนะครับผมอ่า ลูกอมนะฮะหลวงพ่อพิงค์นะครับ อ่า ผงพระ หลวงตาเกี้ยงนะฮะแล้วก็มีหลวงปู่ศรีวัดสแกด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะเนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับ นี่นะครับผม อ่าเห็นไหมครับ เป็นพิมพ์พระสมเด็จขาโต๊ะนะฮะเห็นไหมฮะมีขาโต๊ะด้านล่างนะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นคำว่าสุขโตนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนะฮะ เนื้อหามวลสารนี่ดูสบายตามากๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับบางองค์นะฮะบางองค์ก็จะมีเกศาของ หลวง ปู่พรหมด้วยนะครับนี่ฮะหรือหลวงพ่อพรหมนั่นเองนะครับ นี่นะเห็นไหมครับนี่น่าจะเป็นเกศาของท่านนะฮะ อ่าเรา นี่เลยนะครับพิธีการปลุกเสกนะครับผมหลวงพ่อได้ ทำพิธีปลุกเสกเดี่ยวทุกค่ำคืนนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะฮะเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะครับ อ่าชัดไหมเอ่ยชัดไหม อ่าเห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่ก็จะมีเกศาของท่านนะครับ นี่นะเหมือนมีท่านมาอยู่กับเราเลยนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเม็ด มวลสารนะครับ อ่า ออกให้ทำบุญนะครับ อ่าจากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบแปดนะครับผม อ่า เรามาชมดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับ แต่ในหนังสือนะฮะ ในหนังสือหลวงพ่อพรหมเขาบอกว่า อ่า ออกให้ทำบุญวันที่ ยี่สิบ ตุลานะครับผม นี่ฮะในหนังสือนะครับ อ่า นะ สร้างจัดสร้างประมาณ หนึ่งหมื่น องค์นะฮะ หนึ่งหมื่น กว่าองค์นะครับ อ่า สวยงามมากๆนะ ข้างหลังเป็นสิงห์นะฮะ สิงห์ลายเส้นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนื้อหามวลสารจัดจ้านนะครับ และตอนนี้วัตถุมงคลของท่านนะฮะ หลวงพ่อพรหมนะฮะ อ่า ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ส่วนพระผงของท่านตอนนี้ก็ราคายังไม่แรงนะครับ อ่า ยังไม่แรงเท่าเหรียญนะฮะ เหรียญราคาไปไกลแล้วนะครับผม อ่า ถ้าจะใช้พุทธคุณนี่ ผงพระผงนี่ของท่านนี่ใช้พุทธคุณได้อย่างสบายใจเลยนะครับ นะฮะ อ่า เพราะมีทั้งมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีทั้ง เอ่อ เกศาของท่านด้วยนะครับ อ่า เหมือนมีท่านมาอยู่กับตัวเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมก็ฝากติดตามนะครับ อ่า คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะฮะ อ่า ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อ่า สำหรับพระองค์นี้หรือรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ